จะมันยังเป็นแม่ยาพี่น้องโหคือเหยื่อรัง
น้องเห็น Keep going and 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 and
เดี๋ยวมันจะขึ้นเด้อเฮกับมัน ความดื้อความแสง
Oh my goodness.
พอแล้ว เกะ น้องผีมามาเว้นนี่จนอุ้มหนี
ลงมาไหม
ถูกกลับขึ้นไหม
ลงไหม ลงไหม
ตูดดึงกลับมาพี่จะเบิ่งในซ้ายจานมันรุดออกจากหางทางนี้แหละ กดมันนะกดมันนะตูดมาอีกกดมาอีก บ่ได้เสียบอีแม่ละโพสอ่ะนะเขาเอาซ้ายขางทั้งพี่มันเพ ตูดเขาคุ้งๆแล้วก็ตูดกลับขึ้นมา อย่าตูดออกมาตูดเขาใน ไปทางไหนเบ่ละฮะมันน่ะนะ
ฮะ
อัน
เก็บเวน
เก็บเมียนบ่แหละ
ฮะ
เก็บเมียนบ่แหละ
เออ
ดูpo
ยังบ่
เสียงขับที่อื้อยังไง เพื่อนจะสิระเบิด
บู อยากให้บู
นาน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 ไปเอาไหม
No, no, no.
ยายไปบ่ทันนอนเลยบ่ได้ตั้งแต่มาแต่พู
อืม
มื้อนี้เขามาแต่งบุญเนาะ
อืม
ยายเราบ่ได้นอนเบิดมื้อนะมื้อนี้เจ้าก็มื้ออื่นจังพัดที่ยายไปนอนที่ยาย
มาแล้วพัดเข้ามานี่แหละ
เอาเมื่อสมัยหมอขาวเนาะ
อืม ฝั่งนี้แหละติดเอา
ฮัลโหล อิหยัง
มาเปลี่ยนเครื่องให้นี่ กินน้ำบ่
มันอยู่หน้าอยู่บ้านพี่เบิร์ด
เนี่ย
บ่
เอาพี่มาพี่ไป มาปลาให้
มันบ่ได้ออกปาตี้มันสิเข้ามาบ้านบ่หรืออะไร
เอาพอยาให้ไหม มากินเลยก่อนกินเลย
ป้าไปแล้วอดเอามื้ออื่นจังท่าครีมกันเด้ ไผไปเอาเขาไปจอดอยู่หั่น มื้อนี้มื้อไผกินข้าวแลงเลยพี่น้อง
อืม นี่จะสินอนเบิ่งเขา
เฮาก็ไปกินน้ำมัน ยายเขียวพี่น้องเอ้ยแม่เตะตามกระปุ่น
มันไปละเข้าบ่
ลาบอยู่ หาบ่แซ่บ
อืมแม่เสกบ่เสกแม่ก็บ่กินเลย
มันเป็นหลุมปุ่มอยู่
โอ้ข้าวบ่แตก
อืม
มันบ่แม่นข้าวใหม่ ข้าวขี้ฝุ่นขี้แอ่ง โอ้ยจะแม่นหัว
ยังสมากระโดดแถบ่ตั้งแต่อายมายายดึงคอเสือขึ้นนะยายรู้สึกว่าใจเซ็กซี่เกินไปแหละ
มัน แนวนี้กันดึงใส่มันก็ต้องดึง ของเสือมันก็เลย
ตกตกโอ้ยหนอลมมันแล่นไว้เลย
เฮือนน่ะจะบ่เป็นเฮือนความว่าโหก
โอ้ย ในเบิ่งมีแต่ขี้ฝุ่นข้างในอะ
แล่นหลายเมื่อยมันหอบจนนอนปอดขึ้นพอแล้ว อืม มันจะเสียงกว่า
มีแรงจึดเลย
เบิ่งเบิ่ง โอ้ พอแล้ว ฮะ เบิ่ง
แก๊สทำไมแล้วเนาะสิเบิดแล้วบ่เนาะ
อืม
จังยังหลายยังน้อยเว้าแก๊สนะคันเบิดแล้วมื้ออื่นจะไปเติมเลย
มันก็อยากเบิดแต่ว่ามันจัง
มันต้องให้มันเบิดคักบ่ว่ามันจังเติมว่ะ
จังแล้วไผสิคงบ่เคยใช้
เนาะมันบ่เคยใช้มันละบ่รู้จัก
อืม
จนเปิดบ่ขึ้นพู้นบ่จังไปเติมหรือจั่งใด
บ่จัก
มันเบาแล้วก็เอาไปเติม
นะ
บ่
อันนี้มันยังนะอยู่มันยังอยู่
มันยังหนักอยู่บ่
ถ้ามันถ้ามันบ่มีมันเบาแหละ
อืม
ยกคนเดียวก็พอ
อืม
อืมโอ้ อืม
สาย
อืม
หัวแท้เขาน่ะบ่
แลกกันทำตู้เลย
มาอะไรแม่
โอ้
แท้เขายังฮะ
โอเคเข้าตู้เลย
ตัง เออ น่ะ บ่จะเศร้า เฮ้เฮ้ โอ้ อืม โอ้
หน้าจนแดงป่ามๆ นางน้องน้องล้มนะลูกนะ ตาย
หัวเด้อ
จะเป็นแนวนั้น
อ้อแอ้
ไม่ใช่ลูกให้แม่เบิ่งด้วยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเบิ่งดูนานะ กี่เอ้ย
เอาละครับมาป้าน้องแลน
ใจอย่าขาดนะพอแล้วอีพอแล้วบ่พาอะไรนะ
อย่าหยอกนะครับ มึงหนังเจ้ยอยู่
อย่าเหตุแนวนั้นมันสิล้ม
น่ะน่ะน่ะหัวซักอ่ะ โอ้ สั่นหันใจเป็นโป่ง
จะเป็นแนวนั้นป้าหนาจนแดง
อ้อแอ้
เสียงอึกกระทึกอยู่